เฮาบ่มน้ำเอ้ยหากมันจะออกอย่างซี่เนาะ
แม่นค่ะ
โอ
บ่มอ้ยู่ก็ประมาณ 4-5 คืนผู้ใดปลูกได้ยังไม่ถึงอาทิตย์นะคะ ดูหน่อนะคะนี่ป้ลูกยังบ่ถึงอาทิตย์เลยค่ะนี่
โอ สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์มาแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามาดูการปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับ อ้อยตัวนี้เป็นอ้อยสุพรรณบุรี50นะครับ ซึ่ง ผมก็เห็นเพื่อนปลูกนะครับ ปลูกอยู่ ในนานะครับ ผมก็เลยแวะมาดูวิธีการปลูกนะครับ วิธีการปลูกของเพื่อนนะครับ สวยงามมากนะครับ มาเจอเจ้าของแล้วนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวโอเค
วิธีปลูกนะคะ
เพื่อนจะบอกวิธีปลูกนะครับ ตอนนี้
ค่ะ ก็ ก้นหลุมก็มีขี้ไก่
ขี้ไก่
เฟือง
เฟือง
ที่ไอ้ ซีปีกายนี่ฮะนะซีปีกายแล้ว
อ๋อ
มันย่อยสลายแล้วฮะนะเอามาลองก้นหลุม
แสดงว่าเฮาบ่ต้องฝังจนมิดแม่นบ่ครับนี่
ไม่บ่ค่ะไม่ต้องฝังจนมิด
ให้มันเห็นอันนั้นเนาะ
เอา ไม่ค่ะ ตรงนี้งอกมันจะแตกขึ้นตรงนี้นะคะ
อ๋อ
แบบมันจะแตกขึ้นไวเลยตรงนี้ค่ะ
โอ
รากมั้นก็จะหยั่งลงดิน ค่ะ
อ๋อ
งอกมันจะขึ้นมาเห็นไหมคะนี่งอกมัน
แสดงว่า <coughs> ถ้าเฮ็ดแบบนี้นะ
งอกมันนี่ค่ะ มันจะ
ฮะ
100% ว่าเราจะได้ทุกอันที่มันมีตาอยู่ในนี้นะคะมันจะได้ทุกอันเลย
โอ้ อ๋อแมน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  โอ้สังงั้นผมปลูกพิษแล้วครับพี่น้องเอ้ยอย่าเพิ่งเบิ่งของผมปลูกเด้อสะ
ค่ะทีนี้เราก็
<laughs>
เอา
เริ่มแรกเลยครับ
ดินกบหน่อยค่ะ
เริ่มแรกอันวิธีการไอ้บ่มนี่ครับเฮ็ดจังไดเนาะ
บ่มเราก็
ที่ว่าบ่มนะครับ
ตัดตาข้อตาอ้อยค่ะ
ตัดคอตาอ้อยนะครับ
กาบ่มเว้าลาวเว้าไทยเว้าลาว
เว้าลาวก็ได้ครับ
เว้าลาวเนาะ
เว้าลาวเลย
แล้วเขาก็ตัดข้อตาอ้อยว่าเขาสิเอาเท่าไหร่นะคะมาที่นี่เราก็เอาไปแช่น้ำ1 คืน
แช่น้ำหนึ่งคืน
ค่ะพอได้แช่น้ำแล้วเราก็เอามีลังกระดาษแล้วก็ เอาลังกระดาษมาไม่งั้นก็เอาถุงดำมา
ถุงดำถุงไอ้พลาสติกดำ
ค่ะที่ใส่
ขยะเนาะใส่ขยะนะ
ขยะ
อ๋อ
มาแล้วเราก็ถ้าเราไม่อยากใส่ลังกระดาษเราก็ใส่ถุงดำแล้วก็เรียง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 เอาผ้าหนาๆชุบน้ำ ชุบน้ำแล้วเราก็ ปกไว้ทั้งทึงนะคะ
สังเกตนะครับไอ้ท่านผู้ชมนะครับไอ้
ค่ะ
ของเพื่อนน่ะจะออกสวยงามมากนะครับ
ค่ะมันจะออกสวยงามมาก
ผมก็ต้องมาเบิ่งวิธีการปลูกนะครับ
ถ้า พอเสร็จแล้วเราก็เอาเฟืองปกน้อยเอาเฟืองนะเฟืองอยู่ในทงนาค่ะ
อ๋อ
ปกให้อย่างปกเพราะว่า ยามแล้งนี่ถ้าเราลดน้ำความชุ่มชื้นมันก็จะอยู่นาน และงอกมันก็จะได้ดีนี่เห็นไหมคะนี่
อ๋อ อ๋อ
พอมันโตหน่อยก็เอาขี้วัวขี้ควายเอาขี้อะไรก็ได้กบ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 หน่อย
โอ
แล้วก็รดน้ำอ้อยให้มันขึ้นนะ
้ โอ้คักเลยคักเลยสะแบบนี้ ได้จากหลุมแล้วครับนี่
ไอ้ที่ไม่ได้นับค่ะ ตัวนี้วันนี้ก็10 13 14หลุม13หลุมวันนี้ปลูก วันละนิดวันละหน่อย
โอ้
ค่ะ
ถูกต้องเลยปลูกวันละนิดวันละหน่อยนะครับเพราะว่า มันก็บ่จำเป็นต้องไปปลูกไอ้ตัดอันนั้นเนาะเพราะว่าเฮาอันนั้นเอง
ค่ะ
เฮาคั้นเอง เดี๋ยวผมขอย่างเบิ่งก่อนนะครับ
ไหนมัน ค่ะ
อันนี้คือปลูกแล้วแม่นบ่ครับปลูกมื้อนี้แม่นบ่ครับนี่
จ้าวันนี้ปลูก
อ๋อ
ตัวนี้ปลูกวันนี้
สังเกตนะครับสังเกตว่ามันจะมีฮากนะครับอันนี้คือบ่มเรียบร้อยเนาะเฮาบ่มน้ำเอ้ฮากมันจะออกอย่างซี่เนาะ
ระบบแล้วค่ะมันบ่ม แม่นค่ะ
โอ
บ่มอ้ยู่ก็ประมาณ 4-5 คืนผู้ใด
โอ้
มันก็บ่ได้แม่นว่าบ่มคืนเดียวแล้วมันออกได้
แสดงว่าแช่น้ำนี้หนึ่งคืน
ค่ะ
แล้วก็เอาออกมาใส่ถุงดำหรือว่าใส่ลังไว้เนาะครับ
นี่ไงถุงดำนี่ที่บ่มนี่มาดูถุงดำ
โอ้
ที่เราบ่มนี่ ทำไมเราเอาเยอะก็เพื่อมันเสียเพื่อมดเพื่อแมงเพราะว่าเขาบ่ได้ใส่สารเคมีโอ้ยน้ำล้นเดี๋ยว
อ๋อ โอเคโอ้ครับครับครับ แสดงว่าเวลาเราให้น้ำก็ให้ตามหลุมไปเลยเนาะครับ
นี่ไงบ่มนี่ แม่นค่ะอันที่เฮ็ดเป็นหลุมจังซี่คือเวลา เฮาบ่ได้ขายหญ้าเนาะ เฮาบ่ได้ขายหญ้าคิดว่า
แมน แมน
ร่องนี้เอาไว้ทำไมเอาไว้ใส่เปลือกอ้อยเวลาเราแกะอ้อย
อ๋อ
เราก็จะทิ้งไว้นี่เลยพอมันโตแล้วเราก็จะใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยในร่องนี้เลยนี่
เป็นการมักไปพร้อมเลย
แล้วมันพอมันโตแล้วเราก็ไม่ได้ยุ่งเลยว่าเฮาสิเฮ็ดจังไดนะว่า
อ๋อ
ว่าเฮาสิ แต่ถ้าปลูกในร่องค่ะเขาว่ามันล้มแล้วมัน
ตามร่องนี่แม่นบ่ครับ
แม่นมันล้ม
อ๋อ
เพราะว่าดินนี่มันบ่คือกันดินตรงนี้มันจะหลวมเขาเอาฮะ ถ้าปลูกร่องเหรอถ้าปลูกในร่องมันล้ม
เอาระยะห่างเนี่ยครับบาดนี้ประมาณเมตรครึ่งผู้ใดนี่เนาะแม่นบ่
<laughs> เขาว่าปลูกห่างแล้วมันกอใหญ่ม
เรียกว่า โอั
นได้หลายปีแล้วก็ต้นมันก็ใหญ่เขาเอาค่ะ
้ อ๋อ
ดูจากตรงเขาว่าคอยดูว่าต้นมันจะใหญ่
โอเค ครับ
ตรงนี้คอยดูว่ามันโตแล้วมันจะต้นใหญ่มาก
เบิ่งความรู้นะครับเพราะว่าประสบการณ์เพิ่น หลายนะครับ เบิ่งนะครับท่านผู้ชมดูนะครับแต่ละหลุมนะครับ ไม่ มันจะมีประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 8ผู้เด้อครับ8ลำเด้อ
ค่ะเป็ดลำ
ลำแรกเนาะลำแรกนะครับจะประมาณ8ลำ
ค่ะลำแรก ค่ะ
แล้วจะมีขึ้นมาอีกแม่นบ่ครับนี่
จะต้องมีอีก เอาปลูกห่างไว้ก็ดีเนาะเพราะว่ามันจะขึ้นได้กอใหญ่ค่ะว่า
แมนครับ
มันจะได้ถึง20 ลำ 15 20 ลำ
อันนี้นี่คือพันธุ์อ้อยพันธุ์สุพรรณ 50นะครับสุพรรณบุรี50นะครับ
สุพรรณบุรี ค่ะ
เพิ่นมี พันธุ์มันอยู่นะครับ ถ้าสนใจนะครับ ถ้าสนใจก็ทัก ใน YouTube ผมมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ติดต่อให้นะครับ ส่วนนี้ก็ตั้งอยู่บ้านศรีทนนะครับ บ้านศรีทน ตำบลโคกสว่าง อำเภอปราปาก จังหวัดนครพนมนะครับ พอดีมารับลูกชายนะครับ พอดีมารับลูกชาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มารับลูกชายก็เลยแวะมานะครับ แวะมาดูสวน
ขี้ต้มด้วยไอ้น้องขี้ต้มขี้ต้ม
เลย
นี่ค่ะเพิ่งปลูกได้ยังไม่ถึงอาทิตย์นะคะ ดูหน่อนะคะนี่ป้ลูกยังบ่ถึงอาทิตย์เลยค่ะนี่
โอ แสดงว่าถ้าเฮาบ่มนี่มันมีโอกาสรอด 100% นะครับ
หน่อมันนี่ แม่นค่ะ ค่ะ 100% เลยค่ะบ่มนี่รากมันนี่
อ๋อ ยังไง
ค่ะ
ก็ต้องบ่มก่อนนะครับ
บ่มก่อนนั่นเห็นไหม
อ๋อ
นี่ไง
โอเคโอเค
มันจะออกสวยนี่ไง
อ๋อ ครับ
นี่ไง
โอเค
ค่ะ
โอ้ได้ความรู้ เยอะมากเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะไปเรียนแบบนี้นะครับ
อ้าว
โอเคนะครับ
สวัสดีค่ะ